ชีวิตของนักบ้านแห่งหนึ่ง
เออเดี๋ยวไปอาบน้ำดีกว่า
เธอ
นะฉันจะไปอาบน้ำก่อน ไปอาบน้ำก่อนตามสาวได้ตามพี่สาวได้ ไปหา จังวะ ขอประตูน้ำเลย เออจีช่าง เฮ้ยโทรศัพท์อยู่นี่ไง เธอไปซื้อมาม่าฉันได้สองห่อ
ซื้อมาม่าหน่อยครับ
โอเคครับ
ยี่สิบใช่ไหมครับ
ช้าจังเนี้ยไปก็ช้าโอ๊ย
ได้มาม่าแล้วสองห่อ
อย่าถ่ายติดหูนะอย่าถ่ายติดหู
ร้อนข้างนอกมันร้อน
เออใช้ได้มาม่าไหม
กินน้ำดีกว่า
พี่กินด้วยดิ
ฉันง่วงแล้วกลับไปนอนต่อดีกว่า
อืม
มาม่าเออเอาไว้ดูก่อนโอเค พอเรานอนปุ๊บกดโอเคโอเค ไปเดี๋ยวเรานอนกัน
เรา stop แล้วกดนอนได้เรานอนแล้วกด stop เลยนะ อ่ะเดี๋ยวฉันเก็บโทรศัพท์ให้เธอก่อน โทรศัพท์แตก หมดเลย
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ ละครเรื่องนี้
ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็ ถ้ามีผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยค่ะ บ๊ายบาย